สวัสดีครับแฟนมวยทั่วประเทศนะครับพบกับผม ป.หนุ่ย เมืองบั้งไฟนะครับเป็นประจำทุกวันนะครับวันนี้ก็ตรงกับวันเสาร์ที่3กุมภาพันธ์คศ2024จัดไปอย่าให้เสียนะครับกับศึกเจ้ามวยไทยประจำวันนี้นะครับจัดโดยโปรโมเตอร์ดอนสุราษฎร์นะครับมวยเริ่มทำการแข่งขันกันเวลาเที่ยง 15เป็นต้นไปนะครับช่อง3ยิงสดถึงบ้านท่านนะครับ มาดูคู่ที่1ในรายการศึกเจ้ามวยไทยประจำวันนี้เลยนะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านบุสลีสอบุญมีฤทธิ์หรือใบเงินเดชสิงห์ใต้หรือลูกกมหลวงหรือช้างนครศรีนะครับนักชกจากจังหวัดสุราษฎร์ธานีซ้อมที่ค่ายมวยสอบุญมีฤทธิ์ย่านปิ่นเกล้านะครับอยู่กับโปรโมเตอร์ดอนสุราษฎร์และก็เจียงสาย2นะครับให้การสนับสนุนอย่างเต็มที่ครับวันนี้เจอทางด้านกาลีมพีเคแสนชัยมวยไทยยิมหรือกาลีมลูกสวนหรือลูกมหาธาตุนะครับนักชกจากเมืองกรุงเทพพระมหานครนี่เองซ้อมในค่ายมวยพีเคแสนชัยมวยไทยยิมนะครับวันนี้ค่ายใหญ่กับค่ายใหญ่นะครับฟาดฟันกันชกกันในพิกัด102ปอนด์นะครับเมื่อเช้านี้ทางด้านบุสลีสอบุญมีฤทธิ์นะครับชั่งน้ำหนักได้102ปอนด์เท่าพิกัดพอดีนะครับส่วนทางด้านกาลิมพีเคแสนชัยมวยไทยยิมนะครับชั่งน้ำหนักได้ 102.8 ลดไป 0.8 ครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่ที่เวทีมวย อ้อมน้อยนะครับที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยครับสำหรับสไตล์การชกของด้านกาลีมพีเคแสนชัยมวยไทยยิมนะครับเป็นมวยขวาฝีมือครบเครื่องเตะขวาต่อยขวาล็อกตีเหนียวแน่นเหลี่ยมเชิงดีชั้นเชิงดีครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านกาลีมพีเคแสนชัยมวยไทยยิมนะครับส่วนฟอร์มหลังของด้านกาลีมพีเคแสนชัยนะครับก็ไปชนะคะแนนซุปเปอร์แบงค์สอสุขสมนะครับเมื่อ19สิงหาคม266ที่อ้อมน้อยไฟล่าสุดแพ้คะแนนซุปเปอร์แบงค์สอสุขสมเมื่อที่23กันยายน2566ที่อ้อมน้อยล้างตาได้สำเร็จนะครับนี่คือฟอร์มล่าสุด ของทางด้านกาลิมพีเคแสนชัยมวยไทยยิมนะครับเดี๋ยวเราไปดูสไตล์การชกแล้วก็ฟอร์มหลังของทางด้านบุสลีสอบุญมีฤทธิ์กันบ้างนะครับ สำหรับบุสลีสอบุญมีฤทธิ์นะครับเป็นมวยขวาเข่าในเหนียวแน่นบูดุดันเป็นมวยที่ขยันเดินขยันซอยครับและก็ธาตุทรหดสูงครับนี่คือสไตล์การชกของด้านบุสลีสอบุญมีฤทธิ์นะครับส่วนฟอร์มหลังล่าสุดของเขานะครับ2ฟอร์มหลังก็ไปชนะคะแนน4พลังลูกเจ้าพ่อกุมภกันเมื่อที่6พฤศจิกายน266ที่เวทีมวยราชดำเนินไฟล่าสุดนะครับไปชนะคะแนนพลแสนเอกเมืองนนท์เมื่อที่6มกราคม 267 ที่อ้อมน้อยครับนี่ก็คือฟอร์มหลังล่าสุดของนั่นบุสลีสอบุญมีฤทธิ์นะครับ สำหรับมวยคู่ที่1ในวันนี้นะครับ ผมชอบไปที่ทางด้าน กาลีม PK แสนชัยมวยไทยยิมนะครับชอบ ความสูงความยาวแล้วก็ ความเป็นมวยครับแข็งแกร่งแข็งแรงครับถือว่ามวยคู่นี้คู่ขี้สูสีนะครับแต่ถ้าว่าวันนี้ผมออกไปที่ทางด้าน กาลีม PK แสนชัยมวยไทยยิม จัดไปอย่าให้เสียนะครับไปดูคู่ที่2กันต่อครับ มาถึงคู่2ในรายการนะครับเป็นการพบกันระหว่างด้านพลวัฒน์เฟียสปทุมหรือก้องพิชิตแดนเซนจิวลี่นะครับนักชกจากจังหวัดพัทลุงซ้อมในค่ายมวยเฟียสปทุมที่ปทุมธานีนะครับวันนี้เจอทางด้านเพชรสุริยาสิงห์จตุรัสหรือสสอนุมัตินะครับลูกครึ่งมาเลเซียนักชกจากปัตตานีซ้อมในค่ายมวยเอนนี่มวยไทยนะครับอยู่กับสารวัตรแกะควรกดนะครับวันนี้ชกกันในพิกัด127 ปอนด์เมื่อเช้านี้ทางด้านพลวัฒน์เฟียสปทุมชั่งน้ำหนักได้127 ปอนด์เท่าพิกัดพอดีนะครับ ส่วนทางด้านเพชรสุริยาสิงห์จตุรัสนะครับชั่งน้ำหนักได้ 126.8 ขาดไปจุด2ครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่ที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับ สำหรับสไตล์การชกของทางด้านเพชรสุริยาสิงห์จตุรัสนะครับเป็นมวยซ้ายสูงยาวเข่าแหลมแทงเจ็บขวางหน้าดันแทงครับไปปลายยืนระยะมั่นคงกว่าดีกว่าครับนี่คือสไตล์การชกของด้านเพชรสุริยาสิงห์จตุรัสนะครับส่วนฟอร์มหลังของด้านเพชรสุริยาสิงห์จตุรัสนะครับแพ้คะแนน9ล้านสิทธิ์กำนันเหน่งเมื่อวันที่ 22 พฤศจิกายน 266 ที่เวทีมวยราชดำเนินแล้วก็ไฟล่าสุดนะครับมาแก้มือได้ชนะคะแนน9ล้านสิทธิ์กำนันเหน่งเมื่อวันที่ 3 มกราคม 267 ที่เวทีมวยราชดำเนินครับนี่ก็คือฟอร์มหลังล่าสุดของทางด้านเพชรสุริยาสิงห์จตุรัสนะครับเดี๋ยวเราไปดูสไตล์การชกแล้วก็ฟอร์มหลังของด้านพลวัฒน์เฟียสปทุมกันบ้างนะครับสำหรับสไตล์การชกของด้านพลวัฒน์เฟียสปทุมนะครับเป็นมวยขวาเข่าในเหนียวแน่นเตะขวาต่อยขวาโยนเข่าแทงล็อกตีเหนียวแน่นไปปลายมีฮึดมีโต้ตลอดครับนี่คือสไตล์การชกของด้านพลวัฒน์เฟียสปทุมนะครับส่วนฟอร์มหลัง2ฟอร์มหลังล่าสุดของเขานะครับก็แพ้คะแนนแมมมอสสสละชีพเมื่อวันที่ 19 พฤศจิกายน 266 ที่จังหวัดสระบุรีไฟล่าสุดไปชนะคะแนนสิงห์ปากช่อง VK เขาใหญ่ หรือธนูสิงห์บุญลืออะไรยนต์เมื่อวันที่ 3 มกราคม 267 ที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับนี่คือฟอร์มล่าสุดของทางด้านพลวัฒน์เฟียสปทุมนะครับ สำหรับมวยคู่ที่2ในวันนี้นะครับผมออกไปที่ทางด้าน เพชรสุริยาสิงห์จตุรัสนะครับเข่าแหลมแทงเจ็บเข่าในอาชีพ จัดไป 5 ดาวนะครับไปดูคู่ที่3ซึ่งเป็นคู่เอกกันต่อครับ มาถึงคู่ที่ 3 ซึ่งเป็นคู่เอกในวันนี้นะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านพรพิทักษ์สจโต้งปราจีนหรือเพชรเมืองใหม่สจารุวรรณหรือต่อจักรศรีหรือนายแพทย์วีรชนนะครับก็เป็นมวยมาแทนชูสวนสุมาลูนฟาร์มนะครับมวยจากเมืองดอกบัวอุบลราชธานีนะครับซ้อมในค่ายมวยแสงมรกตนะครับอยู่กับเสี่ยท็อปแสงมรกตนะครับวันนี้เจอกับมวยในรายการอย่างรักสยามสบุญมีฤทธิ์หรือมังเจเลวอวังพรมนะครับหรือนำขบวนสอเอกราชหรือสอบุญมีฤทธิ์หรือยอดเหล็กไหลกินเปเปอร์นะครับก็เป็นนักชกจากจังหวัดกระบี่นะครับเชื้อสายพม่านะครับซ้อมที่ค่ายมวยสอบุญมีฤทธิ์ย่านปิ่นเกล้านะครับอยู่กับโปรโมเตอร์ดอนสุราชนะครับวันนี้ชกกันในพิกัด 143 ปอนด์นะครับเมื่อเช้านี้ทางด้านพรพิทักษ์สจโต้งปาจีนชั่งน้ำหนักได้143 ปอนด์เท่าพิกัดพอดีนะครับส่วนทางด้านรักสยามสบุญมีฤทธิ์นะครับชั่งน้ำหนักได้143 ปอนด์เช่นเดียวกันนะครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่ที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับสำหรับสไตล์การชกของทางด้านรักสยามสบุญมีฤทธิ์นะครับก็เป็นมวยฝีมือครบเครื่องเตะหนักต่อยแรงปั้มตีแข็งแกร่งแข็งแรงกลับมาหายใจไว้แล้วนะครับนี่คือ สไตล์การชกของทางด้านรักสยามสบุญมีฤทธิ์นะครับฟอร์มล่าสุดก็ไปแพ้คะแนนชูสวนสู้มาลุนฟาร์มเมื่อที่30 ธันวาคม 266 ที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับนี่คือฟอร์มล่าสุดของทางด้านรักสยามสบุญมีฤทธิ์นะครับเดี๋ยวเราไปดูสไตล์การชกแล้วก็ฟอร์มหลังของทางด้านพรพิทักษ์สจโต้งปาจีนกันบ้างนะครับสำหรับสไตล์การชกของทางด้านพรพิทักษ์สจโต้งปาจีนนะครับเป็นมวยสูงยาวนะครับ185 เซนติเมตรนะครับก็เข่าในอาชีพเข่าในเหนียวแน่นปั้มรัดฟัดเหวี่ยงขวางหน้าดันแทงแข็งแกร่งแข็งแรงบุดุดันครับมีฮึดมีโต้ตลอดครับถึงจะเป็นมวยมาแทนแต่ทำการฟิตซ้อมต่อเนื่องนะครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านพรพิทักษ์สจโต้งปลาจีนนะครับส่วนฟอร์มล่าสุดของทางด้านพรพิทักษ์สจโต้งปลาจีนนะครับก็แพ้คะแนนให้กับทางด้านแสนพลสสมหมายเมื่อที่3 มกราคม 267 ที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับนี่คือฟอร์มล่าสุดของทางด้าน พรพิทักษ์สจโต้งปลาจีนนะครับ สำหรับมวยคู่ที่3นะครับซึ่งเป็นคู่เอกในวันนี้นะครับ ผมออกไปที่ทางด้านมวยมาแทนนะครับออกไปที่พรพิทักษ์สจโต้งปาจีนนะครับสูงใหญ่ยาวครับวันนี้ได้เปรียบทุกสัดส่วนเข่าในดีกว่าขวางหน้าดีกว่าแล้วก็หนุ่มแน่นกว่าวันนี้น่าจะเก็บชัยชนะใบคองนะครับคู่ที่3ในวันนี้นะครับผมออกไปที่ทางด้านพรพิทักษ์สจโต้งปาจีนให้ไป5ดาวจัดไปให้เสียนะครับ มาถึงคู่ที่ 4 ในรายการนะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านเฉลิมชัยสิทธิ์ครูไทยนักชกจากจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับก็ วันนี้เจอทางด้านชาติพยัคฆ์รานาโฮมสเตย์เลสเตอร์ลองหรือชอชนะชัยหรือบางกอกมวยไทยนะครับนักชกจากจังหวัดพัทลุงซ้อมที่ค่ายมวยลานาโฮมสเตย์เลสเตอร์ลองวันนี้ชกกันในพิกัด118 ปอนด์เมื่อเช้านี้ทางด้าน เฉลิมชัยสิทธิ์ครูไทยนะครับชั่งน้ำหนักได้118 ปอนด์เท่าพิกัดพอดีนะครับส่วนทางด้านชาติพยัคฆ์ ลานนาโฮมสเตย์เลสเตอร์ลองชั่งน้ำหนักได้118 ปอนด์เช่นเดียวกันนะครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่ที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับสำหรับสไตล์การชกของทางด้านชาติพยัคฆ์ลานนาโฮมสเตย์เลสเตอร์ลองเป็นมวยฝีมือเข่าแหลมแทงเจ็บครับตีนหน้าดีตีนหลังคมหมัดศอกแรงบู๊ดุดันแข็งแกร่งแข็งแรงครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านชาติพยัคฆ์ลานนาโฮมสเตย์เลสเตอร์ลองนะครับ ส่วนฟอร์มหลังล่าสุดของเขานะครับก็ไปชนะคะแนน เพชรก้านทองเกียรติยอดยิ่งเมื่อที่ 10 มกราคม 2567 ที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับนี่คือฟอร์มล่าสุดของทางด้านชาติพยัคฆ์ลานาโฮมสเตย์เลสเตอร์ลองนะครับเดี๋ยวเราไปดูสไตล์การชกของทางด้านเฉลิมชัยสิทธิ์ครูไทยกันบ้างนะครับ สำหรับสไตล์การชกของด้านเฉลิมชัยสิทธิ์ครูไทยนะครับ เป็นมวยเปิดเกมเตะต่อยหนักแรงบู๊ดุดันครับแล้วก็มีฮึดมีโต้ตลอดหนักแรงทุกลูกทุกดอกนะครับต้นๆได้นับได้ลุ้นแน่นอนนะครับนี่คือสไตล์การชกของด้านเฉลิมชัยสิทธิ์ครูไทยนะครับ สำหรับฟอร์มหลังของด้านเฉลิมชัยสิทธิ์ครูไทยนะครับ ก็แพ้น็อกให้ทางด้านก้องภพวสุขสันต์เมื่อวันที่ 2 ตุลาคม 2515 ที่วิกหมอชิดนะครับมวยรอบปูนเสือครั้งที่ 22 สาย A นะครับวันนั้นครับนี่ก็คือฟอร์มล่าสุดของทางด้านเฉลิมชัยสิทธิ์ครูไทยนะครับ สำหรับมวยคู่ที่ 4 ซึ่งเป็นคู่ปิดท้ายรายการถ่ายทอดสดทางช่อง 3 นะครับ ผมชอบไปที่มวยอาวุธหนักอาวุธแรง ธาตุทรหดสูงผมออกไปที่ทางด้านเฉลิมชัยสิทธิ์ครูไทยนะครับให้ไป 5 ดาวจัดไปอย่าให้เสียนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัยเฮงเฮงรวยรวยสวัสดีครับ